ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแด่คุณโยมทุกทุกท่านคุณโยม 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 10 นาที สั้นๆวันละ 10 นาที รายการ ธรรมะเพื่อชีวิตท่านเป้สารธรรมยิงสัญญาณตรง จากวัดสะเดาตำบลแม่ลาอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี ผ่านระบบดิจิตอลซาวด์เข้าสู่4สถานีหลักในระบบ FM คุณโยม ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณบ้านสวนประทุมธานีบ้านสวนประทุมธานี ผู้ผลิตพืชผักสวนครัว จำหน่ายทั้งในและส่งต่างประเทศ ชมรมวิทยุสื่อสารระบบออนไลน์คุณโยมเพื่อนออนไลน์ นะเพื่อนออนไลน์ PO ชุมชนคนเบื่อเพลงคุณโยมนะ ให้การอุปการะปีนี้เป็นปีที่8แล้วคุณโยมขออนุโมทนาขอบคุณเป็นอย่างสูงในระบบ YouTube คุณโยม หากฟังตรงนี้ไม่ทันออกไปทำภารกิจที่อื่นกัน แล้วก็เข้าไปฟังในระบบ YouTube พิมพ์ค้นหาใน YouTube พิมพ์ด้วยคำว่า สารธรรมเทศนาสารธรรมเทศนา หรือฟังใน Facebook ส่วนตัวคุณโยม นะของท่านเป้พิมพ์ค้นหา Facebook ส่วนตัวท่านเป้ ท่านเป้เทวดายากจนท่านเป้เทวดายากจน กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคุณโยมนะเอาธรรมะใส่ไว้ในใจ มากกว่ามีเงิน10 ล้านคุณโยม สัพพทานังธรรมทานังชินาติให้ทำเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง เมื่อวานนี้อาตมาพูดเรื่องการกรวดน้ำ การตรวจน้ำให้คนที่มีชีวิตอยู่ก็ดีคนที่เสียชีวิตไปแล้วก็ดี ญาติสนิทมิตรสหายของเรานะคนที่เราเคารพรักนับถือนี่ เมื่อวานอธิบายกันไปแล้ววันนี้มา คุยกันเรื่องศีลห้า ถ้าเราถามว่าศีลห้าคืออะไร ศีลห้าคืออะไร ศีลห้าคือมนุษยธรรม นะเป็นมนุษยธรรม หรือธรรมที่ทำให้พวกเรานี่เป็นมนุษย์ ศีลห้าเป็นสิ่งที่มนุษย์ช่วยกันบัญญัติขึ้นมาเองคุณโยม เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข จากสามัญสำนึกที่รู้ว่า ในเมื่อเรามีความรักตนเอง ต้องการความสุข และความปลอดภัยในชีวิต คนอื่นก็ย่อมมีเหมือนเราเช่นกันคุณโยม ด้วยเหตุนี้ คุณโยมแม้ในยุคที่ ไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาบังเกิดขึ้น ปกติก็มีศีลห้ากันอยู่แล้ว ศีลเกิดก่อน พระพุทธเจ้าของเราท่านมารื้อฟื้นให้พวกเรายึดมั่นเกาะติดกันเข้าไว้ ทีนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องมนุษย์มนุษย์แปลว่า สัตว์ที่มีจิตใจสูง สัตว์ที่รู้จักใช้เหตุผล นะคุณโยม มนุษย์มีเหตุมีผลรู้จักยับยั้งชั่งใจ แต่สัตว์ไม่มีสิ่งเหล่านี้นะคุณโยมนะ เมื่อใดที่มนุษย์มีศีลห้าครบ ความเป็นมนุษย์ก็จะสมบูรณ์ สุขภาพจิตสุขภาพกายนี่ก็จะเป็นปกติ วาจาก็เป็นปกติ ใจก็เป็นปกติ ถ้าเมื่อไรศีลห้าขาดหรือทุศีลไป ความเป็นมนุษย์ก็จะลดลง ศีลห้าจึงเป็นเครื่องบ่งชี้ถึงศักดิ์ศรี แห่งความเป็นมนุษย์ โดยแต่ละข้อสามารถแบ่งแยกความเป็นมนุษย์กับสัตว์ได้ดังนี้ ศีลห้าระหว่างมนุษย์กับสัตว์แตกต่างกันตรงนี้คุณโยม ข้อหนึ่ง ตั้งใจงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ตามปกติ มนุษย์เราไม่ฆ่ากันคุณโยม ต่างจากพวกสัตว์ เช่นเสือ สิงโตหรืออื่นๆเวลาที่หิวนี่ก็จะได้ฆ่าสัตว์อื่นกินทันทีศีลข้อหนึ่งนี้ จึงแบ่งแยกความแตกต่างระหว่างคนกับสัตว์ได้อย่างชัดเจน อาตมาขึ้นต้นบอกว่าตามปกติมนุษย์เราไม่ฆ่ากันใช่ไหม โยมก็ถามบอกท่านเป้มีข่าวทุกวันเลยนะคนฆ่ากันตาย อันนั้นไม่ใช่มนุษย์นะโยมที่ฆ่ากันถ้ามนุษย์จริงๆเขาไม่ฆ่ากันนะคุณโยมนะ เขาจะเมตตาซึ่งกันและกันไอ้ที่ฆ่ากันยิงกันแทงกัน นั่นไม่ใช่มนุษย์ นะคุณโยมก็ไปสันนิษฐานเองว่าเป็นอะไร มาถึงข้อ2ตั้งใจงดเว้นจากการ รักเล็กขโมยน้อยหรือลักเล็กขโมยใหญ่อะไรก็แล้วแต่ ธรรมชาติของมนุษย์นี่จะไม่รักไม่ขโมยทรัพย์สินของใครนะโยมนะเพราะมนุษย์มีความรู้ เรื่องกรรมสิทธิ์ว่านี่ของเขา นี่ของเรา แต่สัตว์นี่มันไม่รู้นะเช่นเวลาสุนัขเห็นแมวกำลังกินปลาอยู่ ถ้าอยากได้มันก็เข้าไปแย่งเอาเลยคุณโยมดังนั้น ถ้าใครรักขโมยจี้ปล้นทรัพย์สินของคนอื่นก็แสดงว่า ขณะนั้นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเขาสูญเสียไปแล้วหมดไปแล้วคุณโยม เอามากันข้อที่3คุณโยมตั้งใจงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ปกติมนุษย์จะรู้จักความ ควบคุมนะในการควบคุมความต้องการของตัวเองอยู่รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรต่างจากสัตว์ อาตมาขอยกตัวอย่างเอาง่ายๆนะจะได้เห็นกันชัดๆเห็นง่ายๆเห็นกันบ่อยเช่นสุนัขเนี่ยมาถึงคราวฮอร์โมนเพศทำงานเนี่ย มันจะกัดกันแย่งเพศเมีย แต่มนุษย์ปกตินี่จะไม่เป็นเช่นนั้นนะใครเคยทะเลาะกันเพราะเรื่องผู้หญิงเรื่องผู้ชายบ้างไหม ถ้าทะเลาะกันแล้วไม่ได้เป็นมนุษย์นะคุณโยมนะ <laughs> ข้อ4ตั้งใจงดเว้นจากการพูดเท็จ พูดคำหยาบ คำส่อเสียดคำเพ้อเจ้อ คุณโยมปกติมนุษย์จะไม่หลอกลวงกัน และไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วยคำพูดต่างๆซึ่งต่างจากสัตว์เช่นสุนัขที่อยู่ในบ้านเนี่ย พอมีสุนัขตัวอื่นมาหรือมีคนเดินผ่านมาเนี่ยคุณโยม มันจะเห่าทันทีเลย นะมีบ้านใครบ้างไหมคุณโยม นอนหลับทับสิทธิ์นะขโมยเดินข้ามไปข้ามมาไม่เห่าแต่อาตมาก็ว่ามีอยู่บ้างนะ ก็ยังเป็นสุนัขไม่เต็มตัว <laughs> ใช่ไหมคุณโยมแต่มนุษย์เราเนี่ยไม่เป็นเช่นนั้นอยู่ดีๆเนี่ย จะไม่ว่าหรือไปด่าใครเขา นะ โยมก็เถียงอีกเนี่ยแหละไม่จริงหรอกท่านเป้เมื่อวานข้างบ้านก็ทะเลาะกัน มนุษย์เขาไม่ทะเลาะกันหรอกโยมนะไอ้ที่ทะเลาะกันนั้นไม่ใช่มนุษย์นะโยมมองผิดไปแล้ว ข้อ5ตั้งใจงดเว้นจากการดื่มสุราเมลัย อาตมา อธิบายคำว่าสุราเมลัยก่อน แปลได้สองอย่างนะสุรานี่คือ น้ำเมาที่กลั่นกรองมาใส่แก้วเหมือนตาตะกแตนแล้วไอ้เมลัยนี่ก็คือน้ำขาวน้ำกระแช่อะไรประมาณนั้น โดยปกติสัตว์ใหญ่เนี่ยมีกำลังมากกว่ามนุษย์ แต่บังคับทิศทางไม่ค่อยได้นะ เพราะไม่มีสติควบคุมดังนั้นสัตว์จึงไม่สามารถเปลี่ยน กำลังกายให้เกิดเป็นคุณงามความดีขึ้นมาได้ แต่มนุษย์มีสติควบคุมในการกระทำทำให้สามารถเปลี่ยนกำลังกายมาเป็นการกระทำความดีได้ แต่ธรรมใดที่มนุษย์ดื่มสุราของมึนเมานี่หรือยาเสพติดเข้าไป ก็จะขาดสติขาดความยับยั้งชั่งใจสามารถทำเรื่องเลวร้าย ได้ตลอดศีล ข้อ5นี้จึงเป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยคุณโยม เพราะคนที่ขาดสติสามารถทำความชั่วได้ทุกอย่าง และผิดศีลข้ออื่นได้ทุกข้อเลยคุณโยม ประมาณนั้น เดี๋ยววันพรุ่งนี้คุณโยม อาตมา จะนำเรื่องถือศีล ได้บุญอย่างไร ถือศีลได้บุญอย่างไรมาบรรยายให้คุณโยมได้สดับรับฟังกัน นะถือศีลได้บุญอย่างไร หลายๆท่านเหมือนกันนะ นี่ก็ช่วงใกล้เทศกาลเข้าพรรษาและหลายๆท่านก็จะนุ่งขาวห่มขาว หรือบางที่มีการบวชเนกขัมมะ บวชศีลจารินีบวชชีพราหมณ์ นะถ้าบวชกันจริงๆคุณโยมนะ ถือวิเวกเลย พอฟังพระเทศช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงกลางคืนเสร็จแล้วนอน นะช่วงบ่ายเสร็จแล้วหาต้นหมากรากไม้ไปนั่งเงียบๆไม่ต้องไปสนทนากับใคร เอาจิตจับในจิตเอาใจจับในใจตัวของเราเนี่ย จิตมันจะไปไหนมันจะล่องลอยไปไหนเนี่ยมันไม่ได้เสียค่ารถหมดค่าเรือคุณโยม นะ คอยถลักหรือตามมันไปดูสิมันจะคิดถึงอะไรจิตมันจะไปถึงตรงไหน มันต้องการอะไร ใช่ไหมคุณโยม เดี๋ยวจะกลับมาเอง นะมันไปไม่ได้เตลิดเปิดเปิงไปไกลมากหรอกนะเดี๋ยวก็จะกลับเข้ามาสู่จิตของเราเองเขาเรียกว่าเจตสิก เจตสิก หนึ่งคนหนึ่งชีวิตมีอยู่108จิต108ดวงเนี่ยมันคิดไม่เหมือนกันนะ บางทีเราคิดถึงเรื่องนี้อยู่มันก็เตลิดเปิดเปิงไปเรื่องโน้น ไปไปก็กลับมาเรื่องเก่านี่เขาเรียกว่า เจตสิกหรือจิตของเรา เอาไว้พรุ่งนี้นะมาบรรยายกัน ถือศีลได้บุญอย่างไรวันนี้หมดเวลาแล้วคุณโยมนะขอคุณพระคุ้มครองทุกๆท่านให้อยู่เย็นเป็นสุข ทุกๆท่าน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ ขอเจริญพร